มาแล้วนะครับสำหรับ Ford Ranger รุ่นปี 2025 กระบะตัวแรง MSRT เพิ่มรุ่น แล้วก็ขุมพลังทางเลือกอย่าง Plug-in Hybrid ในชื่อรุ่น Ranger MSRT PHEV ที่มีแรงม้ามากถึง สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะสำหรับใครที่ชอบความเร็วความแรงนะครับ Ford Ranger จัดให้อีกเพิ่มแรงม้ามากกว่าเดิมจากก่อนเครื่องยนต์ V6 3.0 Turbo 250 แรงม้า รอบนี้ส่งกระบะตัวแรงอย่าง Ranger MSRT พร้อมกับขุมพลังทางเลือก PHEV Plug-in Hybrid มีแรงม้าเพิ่มขึ้นถึง 27 ตัวนะครับ จากเดิมนะที่ MSRT เป็นเครื่องยนต์ V6 3.0 Turbo 250 แรงม้า และเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเบนซิน 2.3 ลิตร พร้อมกับระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จ ผสานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังมากถึง 277 แรงม้า 697 นิวตันเมตร มากกว่ารุ่นเครื่องยนต์ V6 3.0 ถึง 40 แรงม้า และ 97 นิวตันเมตร ถ่ายทอดหรือว่าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ E4 Wheel Drive แบบถาวร ในส่วนของขุมพลังที่แรงขึ้นของ Ranger PHEV ยังสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนถึง 40 กิโลเมตร จากแบตเตอรี่ความจุ 11.8 kWh โดยยังคงสถานะหรือว่าการบรรทุกและลากจูงเท่าเดิมนั่นก็คือ 3.5 ตัน ถือว่าเป็นรถกระบะนะครับที่มีความเพียบพร้อมทั้งแรงม้าแรงบิดความเร็วนะครับแล้วก็ยังสามารถลากจูงในส่วนของ บรรทุกสิ่งของได้อีกนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ทาง Ford นะครับเลือกที่จะนำมาให้กับลูกค้านะครับได้จับจองเป็นเจ้าของนะสำหรับกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Ranger MSRT PHEV เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า ในส่วนของการจองนะครับก็จะมีการเปิดตัวที่ยุโรปก่อนนะครับภายในสิ้นปีนี้แล้วก็ส่งมอบในช่วงต้นปี 2026 นะครับในส่วนของที่มิวนิกนะก็จะเปิดจองนะที่เยอรมันในช่วงวันที่ 8 ถึง 14 กันยา 2025 นี้นะส่วนที่ไทยต้องรอดูนะครับในช่วงงาน Motor Expo นะว่ารุ่นนี้นะครับจะเข้าไทยไหมสำหรับ MSRT กระบะตัวแรงแล้วก็รุ่น Plug-in Hybrid นะครับซึ่ง MSRT นะก่อนหน้านี้ก็มีการนำมาจำหน่ายที่ไทยในเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ 250 แรงม้านะเป็นเครื่องยนต์ V6 นะครับส่วน Ford Ranger นะครับรุ่นปกติก็จะมีการเปิดตัวที่ไทยอีกนะครับในส่วนของรุ่นFord Super Duty นะครับรวมไปถึง Ford Everest นะครับก็จะมีการปรับโฉมหรือว่าเพิ่มอุปกรณ์ให้กับลูกค้า ถือว่า Ford เขาก็มีมาให้อย่างครบครันนะมีให้เลือกหลากหลายนะครับเพื่อจะต่อกรกับทาง Toyota แล้วก็เจ้าตลาดในเมืองไทยทำตลาดได้ค่อนข้างที่จะดีนะก็สามารถ ครอบครองหรือว่ายึดนะตลาดในส่วนของรถกระบะแล้วก็รถ PPV ไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเอาส่วนแบ่งในตลาดไปนะครับสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Isuzu Mitsubishi รวมไปถึงรถ EV ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับโดยเฉพาะในไทยนะครับทำ ในส่วนของยอดจำหน่ายขึ้นมาอยู่อันดับ3นะครับแต่ล่าสุดก็ในส่วนของ PPV ก็ร่วงไปอยู่ที่อันดับที่4นะครับโดนเจ้าแทง300นะครับแซงขึ้นมาอยู่อันดับ2แล้วดัน Mu-X ลงมาอยู่ที่อันดับ3ทำให้ Ford Everest นะครับก็ร่วงลงมาถือว่า เป็นการ เหมือนกับของใหม่มานะครับตัวเก่าก็จะมีการปรับโฉมนะอย่าง Everest เขาก็ได้มีการเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์มาให้นะครับถือว่า Ford ก็ให้มาเต็มนะครับทุกรุ่นนะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับตั้งแต่กระบะนะครับจนถึง PPV นะรถยนต์7ที่นั่งนะ Ford ก็ให้มาค่อนข้างที่จะดีเลยทั้งสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับมีให้เลือกหลากหลายขุมพลังนะครับรวมไปถึงตัวแรงนะครับตัวลุยนะใครชอบนะออปชั่นต่างๆนะระบบความปลอดภัย Ford ก็มีมาให้เต็มเลยนะครับสำหรับ Ford นะทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่ Ford Ranger จนถึง Ford Everest นะรวมไปถึง MSRT นะครับเข้าไทยนะราคา 1.7 ล้านส่วนตัว PHEV ต้องรอดูนะครับว่าราคาที่ไทยจะเปิดมาที่เท่าไหร่และยังมี Everest นะเครื่องยนต์ V6 อีกนะครับถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะดูว่าพี่โตเจ้าตลาดในเมืองไทยนะครับจะทำใน Toyota Fortuner หรือว่า Hilux ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้นะจะทำได้ดีแค่ไหนก็มีข่าวว่า Tavo นะครับอาจจะใช้ชื่อเดิมนะเพราะว่าการจดสิทธิบัตรนะครับไม่ผ่านนะในเมืองไทยแต่เขาก็จดไว้2ชื่อนะครับ ทาโวกับทาโคม่านะครับไม่แน่อาจจะใช้ชื่อนั้นก็ได้นะครับแต่ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่าแฟนๆ Ford ก็ถือว่ามีให้เลือกนะครับหลากหลายรุ่นนะทั้ง Raptor นะ Ranger Raptor นะครับ Ranger รุ่นมาตรฐานแล้วก็ Ranger MSRT แล้วก็ Ranger MSRT PHEV Ford Everest นะครับก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งขุมพลัง 2.0 Bi Turbo นะครับรวมไปถึงเครื่องยนต์ V6 นะก็มีให้เลือกหลากหลายนับว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่เข้ามาทำตลาดในไทยแล้วก็มีในส่วนของตัวเลือกให้ค่อนข้างที่จะเยอะศูนย์บริการตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับออปชั่นต่างๆนะก็ถือว่าใส่มาให้เต็มนะครับโปรโมชั่นต่างๆมีให้ครบนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะว่าซื้อมาแล้วใช้แล้วจะเป็นยังไงนะบางคนก็เห็นในกลุ่มอยู่นะครับว่าก็เป็นรถที่จะเราก็ไม่พูดเนาะเดี๋ยวลองไปดูในกลุ่มนะครับถ้าใครหาข้อมูลที่จะอยากได้รถฟอร์ดถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่มีสมรรถนะดีนะใช้งานดีนะครับระบบความปลอดภัยนะครับเครื่องยนต์ต่างๆถือว่าดีเลยนะครับการดูแลก็ดีนะครับต้องรอดูว่าเขาจะสามารถทำตลาดได้ดีแค่ไหนในเมืองไทยนะครับในอนาคตนี้หลายแฟนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับแบรนด์ฟอร์ดนะรวมไปถึงกระบะนะครับตัวแรงอย่าง MSRT นะครับรุ่น PHEV Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็รุ่นต่างๆด้วยนะครับลองคอมเมนต์มากันหน่อยใต้คลิปอะไรยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ